สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ตอนนี้เค้กที่ฉันก็เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่มาใกล้ๆตรงเค้กหน่อยค่ะ ซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะคุณแม่ค่ะ
ซูมเข้ามาใกล้ๆ
เออเข้ามา
ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อย
เออนะนี่นะคะเป็นเค้กวันเกิด ห้าสิบ ปีนะคะ ลูกลูกค้าเอ่อลูกค้าของเรานะคะ ก็คือคุณแม่เล็กของเราเนี่ยแหละนะคะ ช่างกล้องเรานี่แหละนะคะเอ่อท่านต้องการเอ่อ เค้กสีม่วงนะคะ แต่ไม่ใช่แม่ไม้นะคะ ยังไม่ใช่แม่ไม้ค่ะ แต่ว่าเอ่อเพื่อนของคุณแม่เนี่ยเขาชอบสีม่วงนะคะ คุณแม่เขาก็เลยอยากได้เค้กเป็นสีม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลย
เราก็เลย
จัดให้เลยนะคะ จัดให้เลยนะ จุดนี้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังตกแต่งกันอยู่นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ดูข้างหน้าดูข้างหน้าสวยไหมเข้ามาดูใกล้ๆนี่เป็นแบบนี้นะคะ เลิศไหมดูดีมีชาติตระกูลป่ะอ่ะมีบงมีโบนะ จุดนี้นี่แหละก็มาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าคุณแม่ดิฉันนิดหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าคุณแม่ฉันมั่ง <laughs> นี่หน้าคุณแม่ฉันนะคะนี่
โอ้ยต้องไปตบตูดหน่อยสิเออเออเล็บอวดหน่อยสิ
ลูกค้า วี ไอ พี ส่วนคนนี้นะคะ นี่ก็คุณแม่ค่ะ นี่คุณแม่คนโตเลยนะคะ
อันนี้ใต้คาง
นี่คุณแม่คนเล็กค่ะนี่
นี่สวยไหมคะ
แล้วดูไหมคะ ดูนี่ค่ะมาไม่ได้มาสั่งเค้กเดียวนะคะ มาทำเล็บด้วยค่ะนี่นี่นี่ดูเล็บนางนะคะ เป็นเล็บเอ่อสีดำนะคะ ผสมทองด้วยนะคะ สิบแปด เค นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ สวยและรวยมาก <laughs> สวยและรวยขวานี่นะคะ แล้วก็เค้กเรานะคะอ่ะโอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ